มาดูห้องพักค่ะ แบมบู นี่ยายวันก็ให้มาดูที่พักเนาะ พอมาถึงเมืองกาญเนาะเมืองกาญแล้วก็มาดูที่พักกันนะคะ วันนี้เรามาพักที่ อะไรนะ ที่เมืองกาญเนาะนี่ก็เป็นห้องพัก ห้องพักยายวันนะห้องพักรจนานะเขาจะเป็นแบมบูเนาะมีไม้เป็นหลังเป็นหลังนะ สวยงามนะคะทุกคนสวยงามมากเนาะ นี่ก็จะมีสนามก็มี อาหารเช้านะมีอาหารเช้าก็มีห้องนะ เป็นหลังเป็นหลังนะ หลังหนึ่งก็1,200นะหลัง1,200มีชื่อห้องนะพระศรีดานะ หลังละ1,200ก็มีแอร์นะทุกคนมีแอร์แอร์เย็นสบาย นี่เป็นบรรยากาศเป็นสนามหญ้า ท้องฟ้าก็สวย มาดามนั่งเนาะเขาก็มีการร่องเรือเล่นเรือนะ เล่นเรือกันนะ สวยมากนะทุกคนเนาะ มีการเล่นเรือล่อนเรือเล่นเรือกันนะ เดี๋ยววันจะพาไป เดินแถวนี้ เดินได้เนาะตรงนี้ อันนี้ก็เป็น แบมบูรีสอร์ท แบมบูรีสอร์ท แบมบูรีสอร์ทนะคะ นี่ค่ะเนาะสวยงามนะเป็นรีสอร์ทเนาะ สวยงามมากทุกคนเนาะ แบมบูนะแบมบูรีสอร์ทก็จะมีบ้านเป็นหลัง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 นะ งามงามสวยอันนี้ก็จะมีการ ร่องแพนะ การล่องแพ เล่นแพกันนะ ก็มีการร่องแพเล่น โอ้ มาดามกล้าไปมั้ยเนี่ยกล้าเล่นมั้ยเนี่ย <laughs> หนูเห็นไอ้นั่นมันใส่แพใหญ่ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มีแพใหญ่ โอ้ สวยมากนะทุกคนนะ มองขึ้นไปข้างบนก็สวยนะแบมบูรีสอร์ทนะคะที่ยายวันพักนะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำแควเหรอ ที่มาดามก็นั่งอยู่ตรงนั้นชมบรรยากาศ แม่น้ำแคว นู่นจะเป็นสะพานนะทุกคนนะนู่นเห็นปะ สะพานรถไฟสะพานข้ามแม่แควน้อยนะ สะพานข้ามแควนะ ใครจะเล่นน้ำมั่งเนาะ นู่นนะคะ สะพานข้ามแม่น้ำแควเนาะ เห็นหรือยังคะเนาะ สวยมากนะทุกคนแม่น้ำตอนนี้นะบรรยากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ สวย เดินอ้อมไป บรรยากาศสวยมากนะทุกคน โอ้ยเสียงนกแต่แต่เนาะ มาแล้วนี่เขาลากกันมาแล้วยาย เอา มานั่งคุยกับใครนอกไปแล้ว เขาเล่น ก็เหมือนทะเลนี่แหละทุกคน ก็มีสปีดโบ๊ทนะ มีที่นั่งเล่นนะ นู่น <laughs> นู่น นี่ไอ้ที่ล่องแพเขาก็จะล่องไปนู่นนะ ล่องไปนู่นนะ ขอบคุณนะคะฝากคลิปนี้ให้กับยายวันด้วยนะคะเนาะ คลิป โอ้ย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 เวียนหัวเวียนหัวทุกคนนะ นี่เป็นสวยมากนะ สวยมากนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะกด Subscribe ให้ยายวันด้วยนะคะ